เรื่องข้อห้ามคุณสมบัติอะไรต่างๆอะค่ะอย่างกรณีของท่านพัชรวาทที่มีการร้องเรียนว่าเคยถูกปลดแล้วตอนหลังก็เหมือนมีคำสั่งคสช.ให้กลับเข้ามาเนี่ย
ก็มีคำสั่งคสช.ให้ เพิกถอนการปลดนั้นแล้วก็เท่ากับว่าการปลดนั้นหมดไปโดยไม่เคยมี
งั้นแปลว่าอันนี้ก็คือผ่านไม่มีปัญหา
ไม่ทราบคุณผมตอบคำถามที่คุณถามส่วนข้ออื่นผมไม่รู้ มันยังมีอีกเยอะคุณสมบัติ แต่ว่าถามถึงข้อนี้ก็ตอบว่า เคยถูกสั่งให้ปลดออกแต่ว่าตอนหลังได้มีคำสั่งคสช.ยกเลิก มันก็เลยหมดแก่ไป
ก็คือเหมือนแปลว่าคำสั่งนี้ไม่เคยมีถูกไหมคะ
คำสั่งปลดไม่เคยมี ครับ
แล้วหลังจากที่มีชมรายชื่อครม.ออกมาอาจารย์เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ ชมหน้าครม.ใหม่
ผมยังไม่ได้เห็นนะที่จริง แต่ว่าก็ได้รู้อยู่บ้างเป็นบางรายส่วนใหญ่ก็รู้ตามที่สื่อลงนั่นแหละ การตรวจคุณสมบัติเนี่ยเขาก็ เอาไอ้รายชื่อที่หนังสือพิมพ์ลงนั่นแหละมาตรวจเพราะว่ามันทำให้สามารถตรวจล่วงหน้าได้ โดยไม่สนใจตำแหน่ง แต่นี้ทางพรรคก็จะต้องแจ้งมาอีกทีว่าใครตำแหน่งอะไร แล้วใครที่เอาออก เพราะว่า ไอ้ชื่อที่ลงในหนังสือพิมพ์มันมากเกินครม.ครับ
กรณีที่ทางสำนักเลขาครม.ตรวจเขาใช้เวลานานไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับถ้าไม่มีปัญหามันก็ผ่านไปได้เร็วถ้ามีปัญหาก็จะต้องตรวจสอบลึกหน่อย
เคยมีกรณีแบบว่าส่งไปตรวจแล้วไม่ผ่านมีไหมคะ
มีครับในอดีตมี
ก็แปลว่าคือคนนั้นก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ ก็แจ้งให้นายกทราบและนายกก็ตัดสินใจเปลี่ยน ครับ ก็ครม.ประชุมเป็นครั้งสุดท้าย ท่านนายกก็ได้แจ้งให้ทราบแล้ว ขณะนี้กำลังถ่ายรูปกันเป็นที่สนุกสนาน
ไม่เศร้าใช่ไหมคะ
อะ
ไม่มีความเศร้า
โอ้จะไปเศร้าอะไรมีแต่ดีใจ
แล้วนายกมีสั่งอะไรไหมคะหรือมีใครพูดอะไร
ไม่มีใครพูดอะไรที่ซึ้งๆ
อาจารย์ได้ฝากอะไรทุกคน
<laughs> ไม่มี ไม่ฝากอะแต่ละท่านเก่งๆอยู่แล้วทำได้ ครับ
ค่ะ
การบริหารราชการแผ่นดินน่ะมันไม่ยาก แต่การบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันได้ โดยไม่เกิดความขัดแย้งน่ะเป็นเรื่องยาก ก็ เชื่อแล้วก็หวังใจว่า ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ย ท่านเข้ามาก็ด้วยความคิดตั้งแต่ต้นที่จะสลายขั้วแล้วก็สลายคาบความขัดแย้ง ถ้าตั้งใจอย่างนี้อยู่ต่อไปเนี่ย ก็จะทำงานได้ขั้นต่อไปก็ทำให้ถูกตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ ขยันซื่อสัตย์อดทน ละเอียดรอบคอบ โปร่งใส อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้พูดแต่เป็นหน้าที่ของครม.ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ถ้าทำได้ตามนี้ต่อไปก็ราบรื่น ครับ
เพื่อนทำเป็นสไปเดอร์เพื่อนจะชอบทำไมคว่ำแบบนั้นวะ